สบายดีสุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 8 โมงกับ 1 นาที มื้อนี้นาตาลีสิพาพี่น้องทุกคนมาป่นปลา <coughs> มาหยังวะ มาปิ้งปลาทูป่นใส่กับมะเขือแล้วก็นึ่งบักหุ่งทุกคน โอ้ย ลมแบบว่าพัดมานี่ คือจะกินนึ่งบักหุ่ง บักหุ่งอันเหลือตำมื้อวานนี่แหล้ว กินข้าวบ่แซ่บ อยากไปโลโลเลเล ทั่วทีปทั่วแดน หม้อข้าวโพดกะหึงแล้วนะ เพื่อสิมา เพื่อสิแล้ว <coughs> อันนี้นึ่งบักอึมื้อวานนึ่งกินกับข้าว อันเฮากินข้าวบ่แซ่บแล้วอยากไปทั่วทีปหั้นนะเฮ้ย อยากไปเบิด อันทั่วนี้เฮากินบ่ได้หลายดอก เอฟซีเพิ่นอันเมื่อวานนี้นาตาลีอันตำบักหุ่ง เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์ว่า นาตาลีเอ้ย เป็นไข้หยัง อันกินตำบักหุ่ง ผิดเด้อ เพิ่นน่ะ ก็ผิดอีหลีเด้อเฮ้ย ผิด ว้า หนักกว่าเก่า จะมาปวดหัวมัน ขอโทษ ขอโทษขออภัย แบบอ้วก มันตีขึ้นเด้ จะได้จะปิ้งปลาทูนำหลัง อันนี้สุกก่อนเนาะ ยังบ่สุกเว้ย จี่บัก อันเสียบบักพริกไว้ก่อน บักพริกก็ใส่สองหน่วยทุกคน นี่ก็น่าก็ยังติว่าเผ็ดโพดนะนี่ กระเทียม <coughs> จี่เท่านี้แหละ <coughs> ท้ายอันนี้ อันนี้สุกแล้วบ่ โอ้ย ยัง ยังจักหน่อย ปรุงนะ สุกแล้วแหละ แล้วก็สิปิ้งปลาทูมันสวยแล้วทุกคน ปลาทู ปลาทู มะเขือ <coughs> ไอพร้อมเด้อ ปิ้งเบิดนี่แหละ เอาไปกินตอนเที่ยงนะ เฮากินบ่เบิดก็ได้ อันนี้สุกบ่ ยังกำลังสิสุก อันนี้ก็ได้ กินแบบลาวๆ คือเก่า ทุกคน แซ่บบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้เฮ้อ แต่ว่านางยังเป็นไข้อยู่เด้อทุกคน กะหากะช่วงนี้จักหน่อย หากะเบาหน่อยหน่อยหนึ่ง นางว่ามื้อนี้ภาวนาว่าให้เซาไวๆ เด้อ อยากอาบน้ำ <coughs> เฮาบ่ได้อาบน้ำสองมื้อแล้วทุกคน อยากอาบน้ำ อยากสระผมเด้ คือสิมีแฮงหั้นนะ คือสิส่วงในโตเฮานี่แหละ เพื่อเพิ่นสิสุก ผดจี๊ดๆ อยู่ สุกละทุกคน เอาออกซะ สุก คีบถ่านออกก่อน อย่ามันเบิด ประหยัดนะทุกคน เอาปีละก็คีบออก ว้าว มันประหยัด อ่ะ ฮ้อนเด้บัดนี้ ตำพริกทุกคน สองหน่วย อันนี้กระเทียม อันนี้เป็นหวัด เป็นเฮิบ เป็นหวัด เป็นไอ เสียงเว้า เว้าเสียงเปด เสียงเปดเลย <coughs> กระเทียมก็จนไหม้ จี่ไปจี่มาก็ได้ บัดนี้เราก็มาเริ่มสิป่นแล้ว เริ่มป่น เริ่มตำแล้วบัดนี้ ปลาทูก็คือกันนะ โอ้ย <coughs> ปลาทูแห้งทุกคน ปิ้งเหิงโพด เอาไว้นี่แหละ อันนาตาลีสิสอนให้ฟัง <coughs> เป็นไข้เป็นหนาว เดี๋ยวเฮาอยู่อันไกลพี่น้องหั้นนะเอ้ย ไกลบ้านนะ <coughs> เป็นไข้เป็นหนาว โอ้ย เช็ดเอา ไปเช่าบ้านอยู่กับหมู่ เป็นไข้ ไปแล้ว <coughs> ก็คือพวกหมู่คนลาวนำกันนี่แหละ นางนี่เพิ่นไข้แฮงแฮง ไข้แฮงคือแบบนี้แหละ แล้วหมู่คนลาวน่ะเพิ่นน่ะได้ยา ยาเป็นเม็ดนี่แหละ เอาไปแต่บ้าน เอาไปแต่ลาวพี้แหละ เพิ่นว่าเจ้าสิกินบ่ยานำข่อยนี่ <coughs> ดีกระเพาะบ่ดีหยังนี่แหละ คือว่า แล้วดีกระเพาะมันขึ้นแน่หั้นนะ เฮาก็กินยาอยู่แล้ว กินนั่นเฮาซื้ออยู่ ซื้อมากินอยู่แล้ว ยา แล้วก็เฮาก็กินหลายอยู่แล้วหั้นนะ มันกระเพาะมันขึ้นบัดนี้ ประมาณจั่งซั้นนั่นแหละ เจ้าสิกินบ่ยานำข่อย เพิ่นน่ะ อันที่ว่าเอายาให้กินน่ะเป็นเด็กน้อยผู้ชาย เช่าห้องนำกัน กับน้าสาวเขานั่นแหละ กับกะเทยหมู่คนนั้น ผัวนั้น อันนั้น น้าสาวละบ่าวเขาเป็นกะเทย อยู่นำ โอ้ย อยู่นำกัน พอกินไปแล้ว <coughs> กินไปได้พักชั่วโมง ส่ำมันละลายเนาะ ส่ำมันอัน มันละลาย มันอันแหละ กินไปจักประมาณอัน 15 นาทีทุกคน ว้า อยู่บ่ได้เด้อ ใจหลูบใจอยากขาด ยามันตี ยามันตีกันเด้ ยามันจะได้กับเจ้าหรอก ยา เฮาว่ายามันกุม <coughs> ยามันตีกันนี่แหละ อึกกระทึกดึกล้นอยู่ ใจอยากหลูบใจอยากขาด เลยมาปลุกเพิ่นเดิก ยามมันเดิกนี่แหละ ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เพิ่นนอนแต่เว็นแน่ 3 4 5 ทุ่มนี่แหละ <coughs> เวลาไปล้างมือก่อน เดี๋ยวจะมาเว้าต่อ แล้วเดิกมาแล้วบัดนี้ <coughs> ประมาณ 5 ทุ่มนี่แหละ ตำเลยทุกคนบัดนี้ มาโลด ยามันตีกัน มันกุมเนาะ ยามันตีกัน <coughs> ใจอยากหลูบใจอยากขาด อึกกระทึกดึกล้นอยู่ <coughs> ปลุกเขาก็ว่า เฮ้ย ซอยเอ็งแหน่ เว้าแบบบ้านเฮานะ ซอยเอ็งแหน่ เอ็งเมื่อย ใจอยากขาด เขาก็นอนเฉยอยู่เด้อเฮ้ย เฮ้ย ซอยเอ็งแหน่ เอ็งใจอยากหลูบใจอยากขาด ซอยเอ็งแหน่ เขาก็นอนเฉยอยู่ เพราะว่าอันยามันตี เป็นยากุม ทุกคนเฮาบ่เป็นยากุมยาหยังนี่แหละ มะเขือใส่ไปเลย <coughs> ปลุกแล้วเขาก็นอนเฉย เขาก็หึอยู่ หึ หึ เออ หักเฉยอยู่ อันนั้นก็เลยมาคือ เออ เพื่อนกินหาได้ เพื่อนตายหายาก แม่นคือเขาเว้าเด้อทุกคน เขาเลยลุก ใจจะขาดเลยลุก ลุกย่างกวางไปตามซอยหั้นแหละ แม่นย่างกวางคือย่างซื้อย่างหาซื้อส้มทุกคน ซื้อส้มบักม่วงนะ ไปพ้อเขาขายตลาดอันยามมื้อแลง บ่แม่นยามมื้อเช้า ตลาดตี 1 ตี 2 เขาเจ้าขายบักม่วง ไปได้หน่วยหนึ่งเฮ้ย หน่วย คือว่า 20 บาท หรือว่า 40 บาท เพิ่นขายหน่วยใหญ่ มากัดกินบัดนี้ว่ามีแฮงยาวๆ กัด อันบ่ได้ล้างนะ บ่ได้ล้างเลย กัดย่างกิน กัดแล้วก็ย่างกิน โอ้ย หัวปลาทูไว้ให้หมา ซื้อแล้วก็ย่างกัดกินในซอย ย่างกินตามซอยแล้วกัดกิน กัดกิน กัดกิน หมากม่วงน่ะก็ใหญ่โพด กัดบ่ได้ มันบ่หลุมปากเขาเด้ <coughs> กัดกินแล้วก็ย่างมาห้องเลย ย่างมาห้องนอนนี่แหละ ก็มานอนก็ส่วงออก ส่วงออก เฮาได้กินส้ม เออ ว่ะ เกือบบ่ยัง มันโลตีบเข้า ตีบเข้า ที่เฮาหันใจบ่ได้ทุกคน <coughs> เพิ่นว่ายาดีก็เลยกินนำเพิ่น ก็สิดีอยู่นั่นล่ะ เพราะว่ายาเฮาก็สิดีอยู่ ยาเฮา แต่เฮากินหลายอันมันก็กุมเนาะ <coughs> ยามันตีกันหั่นนะเฮ้ย อันมาเปกแต่ว่า เฮ้ย อันซอยกูแน่ ใจกูจะขาด ซอยกูแน่ ใจกูจะขาด ก็นอนเฉยอยู่ได้ เออ นางสลีว่า ก็บ่ได้ถามว่า หึ อันโตเป็นจั่งใดเฮ้ย โตเป็นแนวใด อาการโตเป็นใดเฮ้ย โตเป็นจั่งใด เขาก็บ่ได้ถามว่า เขานอนเฉยอยู่ เอ๊ะ ก็ได้ นาตาลียังไปติดต่อหาเขาอยู่ได้ บัดนี้นาตาลีแหละ ขึ้นมาบ้าน เลยว่าหลัดเรา ขึ้นมาบ้านเลย แล้วลงไป ลงไปแล้วบ่มีบ่อนนอน อันลงไปกรุงเทพฯนะ แล้วบ่มีบ่อนนอน ถ้าออกจากงานนะ เพิ่นออกจากงานหม่องนั้นได้ หม่องที่ว่ายากุมนะ ออกแล้ว ไปโทรหาเพิ่น เฮ้ย อีหมอ กูน่ะฮอดกรุงเทพฯแล้ว กูบ่มีบ่อนนอน กูอยากไปนอนมึงได้บ่ ได้ เขาว่าจั่งซี้แหละ ได้ ตอนนี้กูยังบ่ได้เลิกงาน อันประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเด้อ <coughs> เฮาก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นเลิก เคยเลิก 3 ทุ่ม เฮาก็ถ่า แล้วมันไปถ่าในสวนลุมทุกคน ถ่าในสวนลุมหั้นแหละ สวนลุมพินีนะ ถ่าสวนลุม ถ่าไปถ่ามามันเดิกแล้วบัดนี้ ก็ผู้นั่นแหละ ผู้นาตาลีปลุกอันมาเบิ่งหั้นแหละ ถ่าไปมามันเดิกแล้ว มันฮอดยามนอนยามพักผ่อน เฮาก็เมื่อยแล้ว นั่งรถเบิดมื้อเว็น เฮาจะพักผ่อน บาดนี้เลย นาตาลีเลย โอ้ย มันเดิกเลย สวนเขาก็สิปิด มันเดิกเลย เฮาละออกจากสวนน่ะ เพิ่นพ้อนาง บัดนี้นางผู้นั้นแหละ ที่ว่า เออๆ นะ อันว่ายังบ่ได้เลิกงานนะ ที่จริงเลิกงานเลยได้ ไปพ้อนางแต่งตัวใส่สูทขาสั้น ย่างแต่งแหล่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 ง ไปหาผู้ชาย อ่ะ อยู่ในใจกัน เฮาบ่ได้ถามได้ว่า เอ้า ตัวคือตัวเอง เฮาบ่ถามนะ กันนาลีก็ อือ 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 ไปเลย ก็เลยถามว่า อันตัวสิไปไสซี้แหละ เอ็งเข้าในสวน เพิ่นว่า เออ น่าเดียว โทรหา อันเฮาโทรหา ก็บอกเฮาจุดดีนี่ก็ว่าจั่งใดก็จั่งใดก็ว่าไปหั้นนะ อันนี้ว่ายังบ่ได้เลิกงาน พอเฮาวางสายปั๊บ เขาว่าย่างเข้าสวนลุมนะ ย่างเข้าสวนลุมพ้อเขาเฮาจ๊ะเอ๋พอดี เออ ว่ากูฮู้ใจแล้ว นางว่าจั่งซี้ นาตาลีกามันดึกแล้วเนาะ <coughs> ใครแต่ว่าอันรถไฟฟ้าใต้ดินยังบ่เบิดในรถอันเฮาก็ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปนอนนำอัน นำหมู่อยู่โรงเรียนสตรีวิทย์ แป้งนัวทุกคน ใส่อีก นางว่าบ่ แป้งนัวหรือเกลือเฮ้ย เออแป้งนัว นางก็มานั่งรถไฟฟ้าลงแล้วนั่งรถไฟฟ้าไปนอนอยู่ลาดพร้าวโอ้ยความว่าสบาย <coughs> เว้าให้ฟังเว้าม่วนชวนคุยเว้าพื้นนะเว้าพื้นให้ฟัง ต้นหอม นั่นแหละนาตาลีว่า อันเพื่อนกินหายากเพื่อนกินหาได้ก็กินได้กินอีหลี <laughs> เพื่อนตายหาบ่ได้ <coughs> น้ำปลาทุกคน อันถ้าวางสายว่าฮัลโหลมึงเลิกงานแล้วบ่อีหมอ ยังได้ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม วางสายปั๊บมันดึกแล้วเนาะเราก็โทรถามเราอยากพักผ่อน วางสายปั๊บเพราะว่าย่างแงะๆๆๆเข้าสวนลุมนะเราก็นั่งอยู่ในสวนลุมเด้เพิ่นบูเฮาท่าอยู่สวนลุมเด้ เออนางก็ดีว่า ทางนั้นก็บ่ได้ถามจั่งใดนะมีแต่ว่าตัวสิไปไส ไปไผไปมันเลย เว้าพื้นสู่ฟังเฮ้ยสุผู้สุคน จักแซ่บจักนัวแล้วก็โอ๊ย แซ่บไปตามประสาคนเป็นหวัดเป็นไอทุกคน ใส่อีกก่อน เพิ่นจะนึ่งคือจะว่าขมทุกคน <laughs> เพิ่นจะนึ่งคือจะว่าแซ่บ ปากเราเป็นไข้เด้ ชิมอีก อ้าว แซ่บแล้วล่ะ แล้วแล้วเด้อทุกคน เว้าพื้นแล้วก็เวลาก็เบิดไปหาหลายเติบ เฮาก็จะกินบ่หลายนาทีเด้อ <coughs> กินบ่อันนั้น กินข้าวบ่แซ่บ น้ำผักบัวจะบ่แซ่บ น้ำหัวผักบัว เว้าไว ยังขมปากทุกคนไม่อร่อยนะกินก็ได้ กินไปซื่อๆ แซ่บอยู่ว่าบ่แฮง แซ่บน้อย <coughs> แซ่บน้อยหนึ่ง มาเด้อจุผู้จุคน สามารถถืกใจก็กดติดตามให้เบิ่งให้เด้อจุผู้จุคน พอเป็นกำลังใจนะ ขนาดไข้ยังบ่ได้หยุดอันนี้ ไข้ก็ทำ แซ่บ ไป น้ำ ไปแล้ว พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้า